ปลกเหรอ
ปกติ
มันดูปกติมาก
ปกติ แต่เวลาพี่ฟ้าพูดหนูว่าเธอเหมือนจะตีลังกากันอะ อ๋อ ไม่เคยได้รับอ่ะลองเรียก มีหลายหนูหลายตัวเลย นี่ฮันนี่เป็นหนูใช่ไหมหนูเป็นแมวอยู่แล้ว หนู
อ๋อ
เป็นหนู เอฟแล้ว
เขาถามว่าเคยไปเคยไปหรือยังเคยไปบ้านชาแล้วแต่ยังไม่เคยเข้าไป เคยเคยเคย
งงอะดิงงอะดิ
เคยดู
ไม่เข้า ไปไหม
เคยไป ยังแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไป
เคย งง อยู่บนรถไง
เขาถามว่า
มาส่งมาส่ง
ชาดู เอ็ม วี ขึ้นใจหรือยัง
ดูแล้ว เออ แชร์แล้ว
เขาถาม What สักกำบอ นี่กำลัง คิว แอนด์ เอ อยู่ เพราะว่ามันเหลืออีกประมาณนาทีนึง
ดูแล้ว ดูแล้ว
สักกำบอ
ลองลองเล่า story ใน เอ็ม วี ได้ไหมว่ามันเป็นมาไงเผื่อบางคนดูเราไม่เข้าใจ
เล่าไม่ได้เพราะว่าเนื้อเรื่องเขาอยากให้ทุกคนไปเดากันเอาเองจริงๆมันตีได้หลายความหมายสำหรับ เอ็ม วี นี้ อ่ะพี่บอกโอเค
คืออยู่คนละโลกกันงี้หรอ
เหนื่อยปะ
ใช่ปะคนละ
คือมันมันตีตีได้สองความหมายคือจะตีว่าเป็นน้องนุนิวเป็นคนรักเก่าของเราในอดีตชาติก็ได้หรือจะตีว่านุนิวคือคนเดียวกันกับพี่ในอดีตชาติก็ได้ตีได้สองแบบ
โลก อ๋อ
เธอกับฉันคือคนเดียวกัน
ว้าว ลึกซึ้ง ไม่กำลังประมวล เอ็ม วี อยู่ไง
แต่ เอ็ม วี เขาทำดีมากเลยนะพูดถึงมูดเมิร์ดถ่ายกันวันเดียวเอง เป็นอะไรที่จึ้งใจสุดๆนะคะถามว่าทำไมไม่เข้าบ้านฉันมียันอยู่ เข้าไม่ได้
ถูก
มียันอยู่หน้าบ้าน ทุกคนขายได้แต่ว่าไม่ต้องพิมพ์ห้าห้าห้าเดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวไอ้นี่พิมพ์มาว่าแบบ ภาษาไทยอ่ะพิมพ์ภาษาไทยห้าห้า เออฮีก็ได้ นะเป็นตัวเลขเยอะแล้วเดี๋ยวไลฟ์มันบินนะคะมันตรวจจับด้วยยิ่งคนดูเยอะตอนนี้คนดูสองหมื่นหนึ่งพันกว่าคน
หกร้อยอ่าหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง นาที
เออดีมากน่ารักนะเชื่อฟัง
อีกนิดนึงจะสองแสนแล้วไปเรื่อยๆนะคะ
ขำ
ต่อให้เล่นเกมอยู่ก็ยังสามารถซื้อได้
ตอนนี้ขาดอีกหมื่นห้า หมื่นห้าไม่ได้กดดัน
แล้วเราจะรอสองแสนเนาะแล้วค่อยเล่นเกมถูกไหม
สองแสนเป็นไม่หรอกเป็นกำลังใจให้พี่ปัดด้วยนะพวกค่าตัวพวกเราสองคนก็รู้ๆกันอยู่ แล้วว่าอีกนานกว่าจะได้มาไลฟ์กับเซริเซ่เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นก่อนที่จะไปอเมริกา นะคะเพิ่งจะได้ถ่าย shooting กันไปก็ใช้งบงบค่อนข้างจะเยอะเลยเพราะเขาก็ตั้งใจทำให้ แฟนคลับได้เห็นภาพสวยๆ เพราะฉะนั้นไลฟ์นี้ใครอยากจะช่วยสนับสนุน support ก็กดตะกร้ากันได้เลยมีห้าตะกร้านะคะตั้งแต่ เก้าสิบเก้า นะคะแล้วก็
กินน้ำก่อน
เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบ
ค่ะเลือกได้เลยนะคะทุกคนไม่เอาไม่แนะนำเป็นปลายทางนะคะให้โอนเลยแต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกโอนก็เป็นปลายทางก็ได้แต่ว่ารับสินค้าด้วยนะคะแล้วก็ห้ามยกเลิกออเดอร์นะจ๊ะ อะไรคือขึ้นใจความหมายความหมายความหมาย
เพลง จำขึ้นใจไง
เหตุการณ์ที่จำขึ้นใจ
บอกว่าเนี่ย เคยถามถามน้องเหมือนกันว่าทำไมต้องตั้งชื่อเพลงว่าขึ้นใจเขาบอกว่าคนทุกคนจะต้องมีใครสักคนหนึ่งในชีวิตที่เราจำเขาได้ขึ้นใจ โมเมนต์ธรรมชาติใช่ อ่านสองจอด้วยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจอนี้น้อยใจไม่ได้แล้วสลับกันอ่าน
อันนี้ก็ติ๊ก TikTok ปะ TikTok เหมือนกันใช่ไหม
ยังไม่เคยฮะเขายังไม่เคยเอามาหน้างานไง
มันเหม็นน่ะเดี๋ยวรออาบน้ำก่อนเนาะ ไปฉีดยา
อ๋อบางที
ฉีดยายังอาบไม่ได้
ยังเป็นหมาเด็กอยู่ อยากให้เกี๊ยวกับชาลอตเจอเอ้ยเกี๊ยวกับชาลอต บอกว่าอยากให้เกี๊ยวกับเต้าหู้เจอกันโอ้ตอนนี้รวมคอมเมนต์ทุกอย่างมารวมอยู่ในประโยคเดียวกัน เกี๊ยวตอนนี้ไปเรียนว่ายนงว่ายน้ำนะคะใช้ชีวิตแบบเซเลบริตี้อยู่นะคะ คนงามจะให้พี่ซันมารับตอนพี่ฟ้าไปอเมริกาฮะเดี๋ยวรอเขาฉีดวัคซีนวัคซีนทำอะไรให้เรียบร้อยเสร็จสับค่อยเอามาทีเดียว กูเอามาแล้วเดี๋ยวน้องเป็นอะไรแล้วทำอะไรไม่ถูก
งามงามเป็นงามสู่
ค่อนข้างเลี้ยงยากนิดนึง
เด่นดี
แต่ทุกคนอาจจะได้เห็น บ่อยแหละเพราะว่า เป็นสัตว์ที่ใช่เอาไปด้วยได้ง่ายเพราะว่าเขาไม่ต้องอยู่ในห้องแอร์อย่างเกี๊ยวเนี่ยบางทีต้องเลือกสถานที่แต่ว่าอย่างคนงามนี่คือ โอ้แต่คือสรุปตั้งชื่อว่าคนงามเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยจะมาตั้งชื่อกันตอนนี้อีกหนึ่งหมื่นนะคะสองแสนละ ค่อนข้างเลี้ยงยากแอบกลัวเหมือนกันว่าจะเข้ากับเกี๊ยวได้ไหมไม่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะแง้มกันก่อนอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เป็นสัตว์ล่าเนื้อด้วย
คนงามนี่ ตัวอะไรนะ เมียแคท
ใช่ คือเจ้าของอ่ะเขาเลี้ยงกับหมาเลย
เหมือนมาก
ซึ่งก็
เมียแคท มันน่ารัก
อะไรนะ
<laughs> ขอโทษแทนทุกคนด้วยนะคะที่ที่พี่ขับพี่ขวัญเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่ะเร็ว ใครอยากให้เล่นเกมนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขาดอีกประมาณสักหกพันสองแสน
หกพันบาทเท่ากับว่าตะกร้าที่ให้สักสิบเซต
หมดจริงๆ หมดช่วง คิว แอนด์ เอ แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ชั่วโมงที่สองแล้ว แต่ว่ารอเล่นเกม เพราะว่า ก็อยากให้มันถึงยอดสักนิดนึงนะ เดี๋ยวเราก็เริ่มเล่นเกม แต่ว่าเราเล่นเกมแล้วเราไม่ได้พูดถึงตัว product นู่นนี่นั่นทุกคนดูกันเพลิน แล้วก็ไม่ได้กดตะกร้า
ร้องร้องเลยร้องเลย ร้องปุ๊บสองแสนเลย ร้องเพลงไงร้องเพลง
Inter fan ก็จะให้ kiss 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 อย่างเดียว พี่ฟ้าสวยขอบคุณมากค่ะ รู้นานแล้ว รู้ก่อนอีก งง งง งง
ชีวิต
เขาบอกว่าให้ชาลอตร้องเพลงขึ้นใจร้องได้ปะ
รู้ว่าเรื่องมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจใช่ปะเออเห็นไหมแค่ท่อนนั้นแหละ ต้องต้องให้ฟังพี่ฟ้าร้องก่อนไง มันจะค่อยๆแบบไปร้องไปด้วย พี่ฟ้าต้องร้องก่อนท่อนฮุก
ประเด็นอะคือก็จำเนื้อไม่ได้ อ๋อ จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม แล้วอะไรต่ออะ
เอาก็จะหลับไปจนถึงนิทาเลย
อะไรวะ ต้องเปิดเนื้อ <laughs> จำไม่ได้ อ้ายโนเนวไม่ขอโทษเดี๋ยวขอขอไปเปิดเนื้อก่อนนะ คือจริงๆมันมีเวอร์ชันที่ร้องด้วยกัน แล้วพี่พัดร้องไม่ได้ร้องเยอะไง ก็เลยจำแค่ท่อนตัวเองเฉยๆโทษนะ
มีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
จำฉันได้บ้างไหม
Thank you นี่ไงแฟนคลับช่วยกันร้องไง
เออ เออ จบ เหลือวันเวลาพาใจลืมแล้วลืมหมดใจ อะไรต่อวะ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
นี่จบ ตะกร้าหนึ่งหลอดนะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคน ต้องวนขายของไงนะจะสองแสนแล้วอีกห้าพัน
ใครที่ ตั้งตารออยากให้พวกเราเล่นเกม
ห้าสี่พันอีกสี่พัน ถ้าสี่พันนี่ตะกร้าห้าอีกสักห้าตะกร้าก็ครบแล้ว พี่ฟ้า so handsome ค่ะ ขอตะกร้าเลยอ่ะ
หืม ด้านล่างมีอะไรกันคะ
เขาจะโอนกันหรอ
ด้านล่างมีอะไรกันจ๊ะ
จะสองแสนแล้วอีกสี่พันบาท จะได้เล่นเกมและ จะได้เล่นเกมที่รอคอยอะไรอ่ะ น่ากลัวนะ
ว้าย ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ถึงอีกนิดนึงนะคะ
อยากให้สองหมื่นหนึ่งพันคนได้ซื้อไปลองคนละ ตะกร้าไหนก็ได้เอาไปลองก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาซื้อซ้ำอีกทีตอนที่พวกเราไลฟ์หรือว่าถ้าซื้อไปหนึ่งหลอดแล้วหมดก่อนก็สามารถกลับมาซื้อตอนที่เอ่ออยู่ในตะกร้าของเซริเซ่ก็ได้นะคะ เขาบอกไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ ยังได้อยู่
ฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้มันรัว
เราไลฟ์เป็นถึงสองทุ่มครึ่งนะคะสองทุ่มครึ่งเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากกดแชร์ไลฟ์ด้วยนะคะสอง สองหมื่นหนึ่งพันคนนี้อย่าเพิ่งทิ้งว่าเราไปไหนนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะจ๊ะ
อีกห้าสิบนาทีนะคะ
ไป สักท่อนเจ็บคอ
จะจะไม่ร้องถ้าไม่ใช่คอนเสิร์ต
inter fan เขาก็ยังหนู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 กันอยู่ หนูหนูหนู
อะไรอ่ะ ร้องไงอ่ะลืมแล้วอ่ะ มันร้องมานานแล้วอ่ะ
อืม ไปท่อนหนึ่งพอร้องท่อนหนึ่งปั๊บสองแสนเลย ระหว่างเรารอ อย่า นั่งอยู่ข้างยังไม่ได้ยินเลย มันจะไม่ได้แค่ได้ยินดิมันจะได้กลิ่นด้วย ใกล้ๆเขาเปิดเนื้อให้แล้วนี่
อาบแล้ว ไม่เป็นไรนี่พอฟังได้ถ้าฟังอันอื่น อัน ไหนหรอจะไป ได้เลยเพราะฉันทำใจเก่งฉันทำใจเก่งไปหาเขาเลย เดี๋ยวฉันทำใจเองฉันดูแลตัวเองเป็นเข้มแข็งพอ จะไม่รอเพราะสักวันหนึ่งเธอคงรู้ดีพอ ว่าฉัน รักเธอได้ดีที่สุดใช่ปะวะ อาจจะใช่แหละ มันเป็นแบบแจ๊สไง บ้านคู่ซื้อโฟมเพิ่มอีกห้าสิบหลอด
เย้
ก็สองแสนแล้วมั้งถ้างั้นน่ะอ่า เรียบร้อย
มาเกมที่เราจะเล่นกัน
ชื่อว่าเกม Post-it
เกม Post-it เล่นยังไงนะ
เอางี้ในระหว่างที่เรา
เป็นเกมเอาใจ ต้องสลับกันแปะ
ไม่ติดด้วย
ไม่แผ่นแรกมันจะไม่ติดอยู่แล้ว เออ
ไม่ติดด้วยแผ่นที่สอง
อ่า เพราะว่าเกมนี้ต้องแปะจุดที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดและมีความหมายกับคนที่แปะที่สุด
มือแล้วกันทำมาหากิน
แปะให้เสร็จสับแล้วค่อยแปะทีเดียวแล้วขยับมันเยอะเดี๋ยวมันจะหลุด
อยู่
เราต้องทำงาน
อ่ะสามแล้วสามแล้ว
เราคนเราต้อง คนเราต้องมีหัวใจในการใช้ชีวิต หนึ่งสองสามห้าเนาะห้าอัน
ห้า
โอ้ ไว้ก็เต็มแล้วเนี่ย
มันจะหลุดหมด
เอาเอาให้สบายใจอ่ะ เอาเถอะ
ตรงไหนสำคัญเนอะ
อ้าว มีคนบอกว่าตรงไหน เออ
คนเราต้อง
คางไหมต้องคางไหม
ไม่ได้มาตรฐานเลยนะเนี่ย มีหนวด
ไม่ติดไม่อยู่ อ่าหลุดหมด
เออเอออ่ะ
โอ๊ย มันหลุดหมดแล้วอะ
มันอาจจะต้องเป็นแบบอันเล็กๆอันเล็กๆนู่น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 อันเล็กๆนู่น
ไหนลองอันเล็กดีกว่าอ่ะ อ่า ลองอันเล็กอันเล็กน่าจะอยู่ อยู่ไหม
อืม
อ่าอยู่
สองข้างเลยเพราะว่าต้องใช้มือทำมาหากิน
เออ
แล้วก็อันนี้สำคัญ
มันก็ไปทอง
นาฬิกา ต้องมีแขน
โหยแต่ซอฟต์มาก
เนาะ
สิบอันเด้
มันต้องมีความสำคัญนะแตะไปอ่ะ
โอ้มีคนบอกเอากาวร้อนใจเย็น ใจเย็นเย็น
จมูกหายใจแต่ว่าแปะ
เออ
แปะอุ๊ยอันนี้ไม่เอาได้
จะอยู่ไหมน่ะ
อยู่อยู่มันคือเหล็ก เหมือนนี่เลย <laughs> ในกังฟูแพนด้านี่เป็นตัวปู่อ่ะ
จะหลุดปะ เราไม่กล้าขยับด้วยไงกลัวมันหลุด
อย่าอย่าอย่าเพิ่งพูด
เกียร์แล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยกขามามันต้องใช้เดินในชีวิตประจำวันมาแล้ว
เกลียดกันว่าทำแทนแม่ที คืออะไรคือแม่อยากทำเหรอ
ตัวแทน
อ่ะครบสิบอย่าง
อ่ะแล้วก็เอาออกเลย
พี่ให้แล้วก็เอาออกโดยการใช้ปากแต่ว่าใช้ปากพี่ฟ้าในการเอาออกเอาเอาออกเองอ่ะเอาออกเอง
อ่ะเริ่มเอาเลือกเลือกเลือกเริ่มเริ่มเลือก
เริ่ม เริ่มเริ่ม
อืม
ลูกแปะเองก็ต้องเอาออกเองด้วยนะประเด็นอะ ว้าวได้เห็นนาฬิกาแบบไกลๆเลยอะ
ดูให้เต็มตาน้อง
แสบตามองไม่เห็นเลย
นี่ระหว่างที่เล่นเกมกันอ่ะอย่าลืมกดตะกร้ากันด้วยนะ
ห้ามเอาหมอนบัง คนทางบ้านบอก
ใครเปิดอะไรคะ
เออ ทางบ้านบอกสองที่สุดท้ายขอเป็นคางกับคอ สองที่สุดท้าย
นี่ไง ไปแล้วไง
เอาข้างบนสองข้างบนก่อนเหลืออีกสองอัน
คอยังอยู่เหรอ
ยังอยู่
คอต้องเป็นอันสุดท้ายเลย
ทำทำไงก็ได้มันหลุด
ช้าช้า
พ่วงกับ
เพิ่มกับ เป็นฉากนี้ต้องช้าช้า เอ้ย โอ้
กั้นหายใจอยู่
ใจเย็นช้าช้าๆนะคะช้าช้า ช้าช้าๆไม่ต้องรีบ
ไม่เหนื่อยอ่ะ
ช้าไม่ต้องรีบ
เอาที่ทุกคนสบายใจ เห็นทุกคนยิ้มได้ก็โอเค
ขนลุก
เอ้า บูลลี่
เขินแทนเลย
หมดยัง
สุดท้ายนี้ต้องแบบช้าๆนะเพราะว่า
อย่าง ไม่ใช่นะดึงเนื้อมาด้วย
แม่งดังบึกเลยเมื่อกี้
เฮ้ยอีกแล้ว ใช่ไม่ใช่ มันแปะไม่ติด
อะไรอ่ะ ยิ่ง ยิ่งปวดฉี่อยู่
มันแปะไม่ติด แต่ว่า โอ๊ยมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
กี่กี่ชิ้นนะ
สิบ
สิบอ่ะเริ่มจากเบาๆไอ้นี่นี่ตรงนี้
สิบอันนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ผม ไม่สวย ไม่สวย
ไม่อยู่ เมื่อกี้มีหัวใจแล้วมีสมองด้วย <laughs> ในการใช้ชีวิต
ไม่ไม่ต้องถูกอะ คิ้วยังไม่หายเลย ลิ้น
เอ้า
เอาอะไรอ่ะ
หลุดไปแล้วเหรอ
ไม่ได้แตะไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่
ผิวมันแห้งมั้ง
อย่าขยับเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
ตะกะจี้ ตะกะจี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่แบบว่ากาวร้อนเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนแป๊บนึง
ที่หน้าติดดีไม่ใช่นะหน้ามัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอเค
สิบปะ
ครบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแล้ว เอา
อืม
แม่งเอ้ยติดใกล้รักแร้ด้วย อ่ะ